สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Cashzine นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นแอปอ่านข่าวนะครับ เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะ อ่ะโอเค ตอนนี้เนี่ยคะแนนผมก็ ถึง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยถอน อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่ะพอดีวันนี้เนี่ยมีเพื่อนสมัครต่อผมหนึ่งคนนะครับ ก็เลยได้คะแนนมาเพิ่ม เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนนะครับ อ่ะ ก็ลด ระยะเวลาในส่วนของการถอนไปอีกหนึ่งวันนะครับ ปกติเนี่ยผมจะได้อยู่แล้วนะครับ คะแนน หกพัน ถึง แปดพัน คะแนนนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอรับคะแนนก่อนนะฮะ ในส่วนของการรับคะแนนของผมเนี่ย ผมจะ เขาเรียกว่าอะไร อ่ะมันก็จะมีตรงนี้นะครับ กดรับกล่องทุกชั่วโมงนะครับ อันนี้สาม อ่า สามชั่วโมงรับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็รับทุกชั่วโมง ก็คือตัวนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มีแบบสอบถาม อ่ะเป็นแบบทดสอบนะครับ แล้วก็หมุนวงล้ออ่าโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตกดถอนก่อนแล้วกันนะ อันดับแรก อ่ะมันก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถกดข้ามได้นะ อ่ะก็โอเค กดข้ามไป อ่ะกดเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะแล้วก็ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยใช้เวลาในส่วนของ ห้า วันนะครับ ถึงจะถอนได้นะ แล้วก็เนี่ย อ่ะเงื่อนไขนะครับ อ่ะตัวนี้เนี่ยจะไม่มีการชำระเงินก็คือวันหยุด อ่าสุดสัปดาห์นะครับ หรือว่าวันอาทิตย์นั่นเอง แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์มันก็จะไม่จ่ายนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาต อ่ากดก่อน กดถอนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ก็ กรอกเบอร์ True Money Wallet อ่ะลิ้นพันนิดนึงนะครับ อ่ะโอเค ใส่ชื่อภาษาอังกฤษเข้าไป แล้วก็กรอกเบอร์ อ่ะอันนี้ก็กรอกเบอร์ True Wallet ของเรานะครับ อ่ะแล้วก็กดส่งไป ตรวจสอบนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ย อ่าเป็นการถอนครั้งที่หกนะครับ รวมๆเนี่ย ถ้าถอนรอบนี้ได้ก็คือ ได้ทั้งหมดรวมเป็น แปดร้อย นะครับสำหรับแอปนี้นะ ผมถอนครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ะแอปนี้เนี่ยผมเล่นมาหนึ่งปี อ่ะหนึ่งปีกว่าละ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมถอนรอบก่อน อันนี้มันจะนับวันที่เราจ่ายนะ อ่ะวันที่จ่ายนะครับก็คือวันที่ อ่าสิบห้า อ่าสิบห้ามิถุนายนนะครับ อันนี้ผม อ่าซึ่งมาได้ อ่าถอนก็วันที่สามสิบนะครับ แต่ว่าวันจ่ายเนี่ยมันจะนับอีกทีหนึ่ง มันจะขึ้นวันที่จ่ายนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมใช้เวลาก็คือ สี่สิบห้า วันนะครับ ในส่วนของการถอนรอบนี้นะ อ่ะ คะแนนอันนี้ตัวที่ผมทำเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้จากเพื่อนๆนะครับเนี่ย ได้คะแนน มีคนสมัครต่อผมนะครับหนึ่งคนผมก็ได้ เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนนะครับ อ่ะถือว่าประหยัดเวลาในส่วนของการหาเงินเลย ก็ได้สามบาทนะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคเลย อ่ะมาดูในส่วนของอ่าเชิญเพื่อนนะครับ มันจะขึ้นโชว์นะครับเนี่ย อ่าอย่างที่ผมเคยบอกนะว่าผมอ่ะ หาวันหนึ่งเนี่ยผมได้วันละอ่าสอง สองสามบาทนะแต่ละวัน นี่ อันนี้มีคนสมัครต่อผมนะก็คือวันนี้นะครับ ก็ได้สามบาทนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะมีคนสมัครต่อผมตั้งแต่ผมสมัครรอบก่อนนะครับ อ่าวันที่ อ่า สิบ สิบแปดอ่าหนึ่งคน อันนี้ตัวผมเองนะนะครับ สมัครต่อผมเองนะ อ่ะก็คือชื่อผมวัชระ Intarasit นะครับ อ่ะก็นับดูหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า ห้าคนนะครับ ห้าคนคิดเป็นเงินคนละสามบาทนะ ห้าห้าสิบห้าบาทนะครับ อันนี้ผมใช้เวลาในส่วนของการถอนก็คือ อ่าสี่สิบห้าวันนะครับ ผมได้เฉลี่ยวันละสามบาทนะ อ่าคูณด้วยสี่สิบห้า ร้อยสามสิบห้านะครับ แล้วก็บวกกับอีกห้าคนนะครับ ก็คือสิบห้าบาท อ่ะก็หนึ่งร้อยห้าสิบพอดีนะครับ ก็ตามนี้ แต่ถ้าผมได้วันละสามบาทหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าหารด้วยสาม อ่าปกติต้องใช้เวลาห้าสิบวันนะครับ อันนี้ผมก็ลดระยะเวลาลงมาห้าวันนะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมก็จะทำหาคะแนนนะครับ มาดูตัวนี้นะ อันเดี๋ยวผมจะไปลบ อ่า เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ วันนี้จะรู้ว่าวันนี้ผมได้คะแนนเท่าไหร่ อ่าอันดับแรกก็มาทำแบบสอบถามก่อนเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมจะดูโฆษณาให้เพื่อนดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อ่ะอันนี้เราก็รีครับ ถ้าเราถึงคำถามที่สี่คำถามที่ห้าเราเราต้องกดรีนะครับ อ่ะอันนี้เสียงออกอีสานละ อ่ะเมื่อกี้อ่าคำถามที่หนึ่งตอบหนึ่งคำถามที่สอง อ่าตอบสองผิดนะ แล้วก็คำถามที่สามตอบสามเอ้ยตอบสองคำถามที่สี่ตอบหนึ่ง อ่ะตัวนี้เราก็เป็นสามอ่ะสองหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้ผมเคยตอบนะตอบที่สาม อ่ะก็ดูโฆษณานะครับ ตัวนี้เนี่ยอ่าสองร้อยห้าสิบคะแนนเท่ากับ สิบสตางค์นะครับ ถ้าดูโฆษณาเพิ่มจะได้รับอีกสิบสตางค์เป็นยี่สิบสตางค์นะ อ่ะก็ประมาณนี้ แต่ว่าอย่างน้อยผมก็ได้อยู่แล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สี่ร้อย คะแนน ได้มา ห้าร้อย คะแนนละ ทีนี้เราก็มาหมุนวงล้อนะครับเนี่ย หมุนไปแล้วก็กดรีนะครับ อันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้นะ อันนี้มีเพื่อนมาบอกผมนะ ปกติผมจะทำแบบนี้นะครับ กด อ่า กดเข้าแล้วก็กดออก อ่ะ เพื่อนๆมาดูผมทำแล้วมันขัดตาเขาเลยบอกว่ามันรีได้ อ่ะ ผมก็เลยลองทำ เออ มันรีได้จริงว่ะ อ่ะ ผมก็เลยทำแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็ดูไป อันนี้ผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ อ่ะ โอเค ครบเรียบร้อย มาดูคะแนนนะครับ อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ อ่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ตอนนี้เนี่ย วันนี้ อ่า แปลว่าผมได้คะแนน เจ็ดพันห้าร้อย ละ อ่ะ ลบด้วย ห้าสิบหก ก็คือต้องลบด้วย เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ที่ได้จากคนที่สมัครต่อผมนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมหาได้แล้วนะครับ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบหก แต่เดี๋ยวคือผมยังไม่ดูวิดีโอตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ อ่ะ ตัวนี้อีก เจ็ด นาทีก็จะรับละ อ่ะ วันนี้ผมทะลุ สามพัน คะแนนแน่นอนนะครับ อ่ะ ก็กดไป อันนี้โฆษณามันจะมีเด้ง อ่ะ เด้งซ้ำบ่อยๆ อ่ะ อ่ะ อันนี้สำเนียงผมออกนะครับ สำเนียงภาคอีสาน <coughs> อ่ะ ก็รอไป อ่ะ กดกากบาทนะครับ อ่ะ มันจะมีโฆษณาขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เราก็สามารถกดดูได้นะครับ ถ้ามันมีขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย เราก็สามารถ อ่า ดูเพิ่มคะแนนได้นะครับ หนึ่งร้อย คะแนนเท่ากับ สี่ สตางค์นะครับ อันนี้ เก้าสิบ คะแนนก็ อ่า สาม สตางค์กว่าเกือบ สี่ สตางค์นะ อันนี้ผมก็ดูไปเรื่อยนะครับ สะสมไปนะ ได้วันละ สาม บาทก็ถือว่าโอเคละ เฉลี่ย อ่ะ กดกากบาทไป อ่ะ มันมีขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับ เราก็ดูไป สูงสุดมาให้ดูโฆษณา สี่ ครั้งนะครับ ทับซ้อนกันได้นะ บางรอบก็ดู สอง ครั้ง บางรอบมันก็ให้ดู สาม ครั้ง อ่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยสูงสุดมันจะได้แค่ สี่ ครั้งนะครับ ได้ สามร้อยยี่สิบ กว่าคะแนนนะ อ่ะ สาม ครั้งผ่านไป อ่ะ จะมีครั้งที่สี่ อ่ะ ก็ได้มาอีก สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนนนะครับ ก็ตามนี้นะครับเนี่ย คะแนนมันก็จะเด้งขึ้นมา เพราะฉะนั้นวันนี้ผมได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ อ่ะ ก็ใกล้ถึง แปดพัน ละ ก็รอรับ อ่า เช็คอินทุกชั่วโมงไปอีก อ่า สองครั้งนะครับ อันนี้มันจะรีเซ็ต อ่า คะแนนใหม่ก็คือ อ่า ช่วง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ หรือว่า ห้าทุ่มนั่นเอง อ่ะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ผมก็ รอรับตัวนี้ไปนะครับ ในส่วนของอีกอันนึง อ่ะเป็นการรับคะแนนนะครับ ก็คืออ่านนิยายนะ ซึ่งผมกดอ่านไปแล้วแหละ คือมันได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะหรอก แต่ว่าเราใช้อ่าบอทคลิกนะครับ เนี่ยตัวนี้ได้ หนึ่งพัน คะแนนเท่ากับ สี่สิบ สตางค์นะครับ อ่ะในส่วนของการอ่านข่าวผมไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่ คือคะแนนมันได้ไม่เยอะ แล้วก็ข่าวแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างเร็ว แต่ว่าพอเป็นข่าวที่สองที่สามเนี่ยมันจะช้า อ่ะดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู มันได้ไม่เยอะก็เลยไม่ค่อยได้เลื่อนอ่าน มันถ้ามันได้เยอะเหมือนบัคอ่าบัตเบคเนี่ยถือว่าโอเค แต่ว่าบัตเบคมันก็ไม่จ่ายละ อ่ะก็รอไป อ่ะมันให้เลื่อนลงไป อ่ะอันนี้เลื่อนลงสุดละ แล้วก็เลื่อน เลื่อนขึ้นเลื่อนลงต่อไป คือตัวนี้เนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อนเนี่ยมันก็สามารถถอนได้นะครับ นี่ผมก็เล่นเพื่อนดูนะ แต่ว่าในการ ถ้าเพื่อนๆสามารถทำให้เพื่อนสมัครต่อเพื่อนๆได้เนี่ย มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ เหมือนรอบก่อนที่ผมมามาจุรอบนี้นะครับ มีคนสมัครต่อผมทั้งหมด ห้าคนนะ ก็ได้มาสิบห้าบาทนะครับ ก็ประหยัดเวลาไป ที่ไปห้าวันเลย แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ถ้าดูโฆษณาเพิ่มได้อีกหนึ่งร้อยเหรอ เฮ้ย อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะ เพราะปกติผมอ่านข่าวมันได้ทีละห้าทีละหก อ่ะถ้าแบบนี้เนี่ยก็น่าอ่านนะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ได้หนึ่งร้อย เฮ้ย ได้เยอะนะ อ้าว อ่ะเดี๋ยวผมขอเลื่อนดูอีกก่อน อ้าว มันได้เยอะนี่หว่า ถ้าดูโฆษณาเพิ่ม เออ แบบนี้ก็น่าหาอยู่ อ่า ตัวนี้เนี่ยมันอ่านข่าวได้สูงสุด อ่ะห้าสิบครั้งต่อวันนะ แต่ว่าดูรอบนี้เนี่ยมันจะมีโฆษณาขึ้นไหม ถ้ามีขึ้นเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้ทีละหนึ่งร้อย อ่ะ ก็ดูไป อ่ะ ก็เลื่อนลงไปให้สุดนะครับ
อยากให้เธอไว้ใจในราชโย คนที่เธอเดินไปกับเขา อยากเห็นคนใหม่ ถึงตัวฉันจะเป็นของเก่า อยากเห็น คนใหม่ ถึงวันนี้ตัวเธอไม่ได้เป็นของเราแค่อยากจะเห็นแค่อยากจะเห็นเธอกลับมา
อ่ะเลื่อนลงไปให้สุด อ่ะมีกล่องอันนี้ได้ยี่สิบคะแนนนะครับ อ่ะแปลว่ามันจะเฉลี่ยเป็นบางรอบนะอ่ะเดี๋ยวผมขออ่านข่าวอีกสักข่าวหนึ่งว่ามันจะได้ไหม ถ้ามันได้แปลว่ามันจะสลับนะครับ สลับหนึ่งข่าวแล้วก็อีกข่าวหนึ่งจะให้ดูโฆษณา อ่ะได้ยินเสียงรถก็ขออภัยด้วยนะครับ
ฉันจะไม่กล้าทำให้เธอโมโห ฉันจะไม่มีใคร just want you know ฉันจะไม่ไล่ใจให้เธอต้องรอ
อ่ะรอนิดนึง
อยากให้เธอไว้ใจในราชโยอยากให้เธอไว้ใจในราชโย
อ่ะเลื่อนลงไปให้สุด
ไม่อยากจะทำและอยากจะโชว์ลูกผู้ชายคนนี้ไม่ได้ติดนี้ไม่ได้ติดนมไม่เคยจะสนครับและไม่คิดจะทักไม่คิดจะโทรอาจจะมีผิดพลาดไปเพราะสิ่งจูงใจมันล่อมาเป็นธรรมชาติ
อ่ะสิบสามนาทีแล้วนะครับ ว่าจะอัดไม่ถึงสิบนาที อ่ะแต่ก็อัดให้เพื่อนดูนะครับว่ามัน ได้ประมาณไหนนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้อ่านข่าวสักทีนะครับ นี่ก็มาอ่านดู อ่ามาดูโฆษณาได้เพิ่มนี่ก็ถือว่าโอเคนะ อ่ะแปลว่ามันไม่ขึ้นละแปลว่าได้ทีละยี่สิบคะแนนนะครับ ยี่สิบคะแนนเนี่ยก็ได้เกือบถึงหนึ่งสตางค์นะก็ประมาณนี้ อ่ะโอเคในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คิดถึงอยู่คนเดียว ไหนเธอมา ไม่กล้าทำให้เธอโมโห